สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมทางช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้ครับผมหนุ่มเสรภูมิครับมาพบกับท่านอีกคลิปหนึ่ง นะในช่วงการทำงานตอนเช้าๆวันนี้ผม มีประเด็น อยู่สองเรื่อง ในคลิปนี้นะครับ ประเด็นแรกก็คือ เรื่องดิว ตอนนี้ นักโหนต้องบอกว่านักโหน นะฮะ และก็ นักวิพากษ์วิจารณ์ เขาก็จะ ออกมากำลังจะพูดง่ายๆตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง คือวิพากษ์วิจารณ์มาก ในเรื่องการมีดิวนั้นดิวนี้ คุณมาด้วยดิวคุณก็ต้องกลับด้วยดิวว่าอย่างนั้นนะ ต้องไปด้วยดิวด้วย นั่นหมายความว่าไงครับนั่นหมายความว่าการที่พูดไว้เนี่ย หลายคลิปหลายเวที หลายช่อง วิพากษ์วิจารณ์มั่นอกมั่นใจเหลือเกินวันนั้นวันนี้ นายกเศรษฐาต้องออก มีดิว รับขนาดไหนไม่รู้ครับแต่พวกหาเหวพวกนี้รู้หมด พอถึงเวลาแล้วครับนี่มันจวนเวลาแล้วนะที่เขาบอกฮะ ไม่ว่าจะเป็นประยุทธ์จะกลับมาอำนาจเก่าๆก็จะกลับมา ผมถามเนี่ย ประยุทธ์เขาลอยลำไปแล้ว เขาไม่กลับมาให้โดนด่าอีกหรอก มันคิดได้ยังไงอ่ะ คิดว่าประยุทธ์จะกลับมา นี่ข่าวล่าสุดบอกว่าพรรคเพื่อไทยครับกลุ่มสสพรรคเพื่อไทยเข้าไปหาลุงป้อม40กว่าคนครับ คุณดูสภาพลุงป้อมก่อนตอนนี้ครับ พรรคตัวเองก็จะแตกอยู่แล้ว เอาอะไรมาคิดน่ะ เอาอะไรมาสานต่อผมถามหน่อยดิ ใครเป็นไม้หลักอยู่ในพรรคพลังประชารัฐครับ พรรคพลังประชารัฐก็ฟัดกันนัวเนียอยู่ตอนนี้ครับ และสสอย่างพรรคเพื่อไทยและจะไปรวมตัวทำไม เข้าไปหาบิ๊กป้อมทำไมครับ จะตั้งพรรคใหม่อย่างนั้นเลยครับ แค่นี้คุณก็มองการเมืองไม่ออกครับ หรือคุณมองออก แต่คุณต้องการที่จะเอาชนะค้าคาน กูจะสุ่มไปอย่างนี้ กูจะไปแนวทางแบบนี้ครับ กระแสตอนนี้ครับ กระแสพันตำรวจโททักษิณชินวัตรออกมา เดิน คู่กับสส คู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ นั่นคือกระแสบวกของพรรคเพื่อไทย แล้วคุณคิดว่า พรรคเพื่อไทยจะหนีไปซุก คนอื่นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ครับ นี่คือแนวคิดตรรกะของพวกคุณเองไง แต่กระแสจริงๆอ่ะ มันเริ่มมาแล้วครับ มันเริ่มปลดปล่อยอะไรหลายๆอย่างให้เห็นว่า เขาทำงานกันแบบนี้นะเขาจะก้าวต่อไปแบบไหนครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเศรษฐาเองก็หักดิว ต้องบอกว่าถือไพ่ในมือไม่ลาออกแล้วครับ ไม่เป็นตามที่ตกลงกันไว้ ผมถามเนี่ย มึงรู้มากจริงๆอ่ะไอ้10 กิโล นะ รู้มากครับ ทั้งสองคนครับแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยครับเป็นเงาตามตัวกันเลย ตอนหลังๆนี่ครับตั้งแต่10 กิโลมาเนี่ยครับ อีกคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าทีมก็ถีบออก เพราะเขาก็จะพูดอยู่ตลอดเวลาใครจะไปทำอะไรผมไม่รู้ นะฮะ อย่างเก่งดอกจิกจะไปพรรค พลังประชารัฐหรือพรรคลุงตู่ นะ หรือกลุ่มก้อนที่เคยเดินอยู่กับเขากับ เป็นวอให้เขาน่ะ อยู่เบื้องหลังอยู่ด้านหลังนะครับเวลาเขาสัมภาษณ์ทีก็ไปยืนหน้าเป็นสลอนอยู่ข้างๆเขานะครับ เวลามีเรื่องมาผมไม่เกี่ยวผมไม่เห็นด้วย ผมไม่รู้จัก โธ่ มันก็วนเวียนอยู่นั่นแหละครับ คือดีเอาร้ายไม่เอาอย่างที่ผมบอกฮะ มันเกิดอะไรขึ้น เพราะอะไร ตอนนี้ครับ พยายามที่จะเบี่ยงเบนไง โอ้ย มันใกล้มาแล้วครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะด่าเดี๋ยวมวลชนจะด่าว่าตัวเองนี่ผิดมาตลอด วิพากษ์วิจารณ์ผิดมาตลอดครับ พยายามที่บอกคนนั้นก็เบี้ยวดิวคนนี้ก็เบี้ยวดิว อีหอกหัก พยายามที่จะกลายขึ้นฝั่งไง เอาไปตากแดดเนี่ยพวกมึงอ่ะ ฮะ ใครเบี้ยวดิว ใครไปตกลงดิวอะไรล่ะมันไม่เกี่ยวกับการเมือง มันไม่เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีเขาผิดอะไรอ่ะ พวกมึงใช่ไหมต้องการที่จะให้ออกวันสองวันนะเลือกตั้งมาแล้วครับได้นายกรัฐมนตรีออกภายใน3 เดือน4 เดือนฮะ ประเทศชาติไม่ใช่ของเล่นนะ พี่น้องประชาชนไม่ใช่เพื่อนพวกมึงนะ พี่น้องประชาชนกินข้าวนะไม่ได้กินหญ้าเหมือนพวกมึง เขารู้ นี่อะไรครับ ยังแหกปากโอ้ยมีดิวลับอย่างนั้นอย่างนี้มีข้อตกลงอย่างนั้นอย่างนี้นายกรัฐมนตรีต้องออกคนนั้นคนนี้จะมาแทนครับรู้มากจริงๆไอ้แสนรู้ <laughs> ต้องใช้คำว่าไอ้พวกแสนรู้ รู้มาก อะไรล่ะครับ ที่พวกคุณทำอยู่นี้ตอนนี้ครับ ต้องการเอาความสะใจเอาต้องการเอาประเทศมาเป็นของเล่นนี่ไง ว่าตัวเองนี่รู้หมดทุกเรื่อง การที่พูดอย่างนี้ครับพี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยครับเขามาฟัง แล้ว เขาอาจจะไม่ไตร่ตรอง พลอยฟ้าพลอยฝนไปกับพวกมึงด้วย บ้านเมืองมันถึงได้ฟังสิ่งผิดๆในหน้าสื่อนี่ไง พยายามที่จะมาออกมาเห่ามาหอนครับพยายามที่จะล้มรัฐบาลให้ได้ไม่รู้เป็นอะไรครับ มันจะได้หากินอยู่หรือเปล่านะมันจะได้หากินอยู่กับวงการแบบนี้หรือเปล่าครับ แต่ก็แปลกนะ ฮะ สื่อต่างๆก็เชิญไปออก ไปให้สัมภาษณ์ ผมย้ำตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะผมย้ำว่าอยากให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อยอยากให้บ้านเมืองมาเดินต่อไปได้ อย่าเอาบ้านเมืองมาเป็นของเล่น อย่าเอาพี่น้องประชาชนมาแบบว่าเอามาปั่น คำพูดทุกคำพูดครับออกสื่อมันต้องระวัง อันไหนจริงอันไหนปลอมอันไหนแท้อันไหนเท็จ ต้องระวังครับ เพราะคุณไปออกสื่อหลัก เวลาพูดผิดเวลาคาดการแล้วมันไม่เป็นตามที่พวกคุณคิด ตอนนี้ครับกระเสือกกระสน นะฮะ ที่ตัวเองพูดไว้ครับ ว่าคนนั้นเปรี้ยวคนนี้ก็เบี้ยวครับ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นครับ แต่คุณก็มีแค่ค่าแค่10 กิโลที่เกิดขึ้นนั่นแหละผมบอกนะ หลายคนมันก็เป็นแบบนั้นครับที่อยู่รอบข้าง ก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องสส ของพรรคก้าวไกล นะฮะ อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรครับ ผมเห็นแล้วมันทุเรศทุลังอ่ะต้องบอกทุเรศนะ นี่เลยครับสสคุณภาพสสที่จะเข้าไปดูงบประมาณประเทศสสที่จะไปทำงานแทนพี่น้องประชาชนครับ ผมไม่ได้ดูถูกพี่น้องประชาชนหรอกครับ ด้วยจังหวะเวลาหรือโอกาส ที่เขาจะได้มาเป็นสสครับ เหมือนวาสนาน่ะ วาสนาชักพาไปครับได้เป็นสสครับ ผลงานก็ปรากฏครับการทำงานก็ปรากฏครับ เข้าไปในสภาผู้แทนราษฎรคุณไปพูดอย่างนี้ครับไปอธิปรายแบบนี้ครับ หนึ่งครับ ความเชื่อมั่นในการที่คุณจะไปค้าน ความเชื่อมั่นที่คุณจะไปทำงาน แทนพี่น้องประชาชนนี่ครับมันหมด เซนส์นะครับ หรือไหวพริบที่คุณจะแก้ไขสถานการณ์เนี่ยคุณยังไม่มีเลย ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับอ่านตัวเลขก็ผิดผิดถูกถูก ผมถึงบอกว่า ดูให้ดีครับจะเลือกใครจะทำงานแทนเราเดี๋ยวดูให้ดีครับ พยายามที่จะเปลี่ยนโอ้ยเด็กรุ่นใหม่มันจะไปได้แล้วเด็กรุ่นใหม่มันเนี่ยโอ้ยเรื่องตัวเลขต่างๆนี่ครับ ผมถามเลย พวกที่สนับสนุนพรรคนี้ ที่อยู่หน้าจอทีวีที่เปิดหน้ากันอยู่ทุกวันนี้ครับพูดมั่งสิครับ บางทีข้อมูลโอ้ยเขานี่ไปแล้วโลกเทคโนโลยีต่างๆนี่ไปหมดแล้วครับ เขาเอาข้อมูลมาหักล้างไปอะไรครับแล้วอย่างเงี้ยไปอธิบายอย่างงี้กึกกึกกักกักกึกกึกกักกักนะครับตัวเลขผิดถูกเนี่ย พูดมั่งสิ ว่าไปทำแบบนี้ในสภาผู้แทนราษฎรได้ยังไงครับต่างชาติเขาเห็นกับทุเรศ ไม่ให้เกียรติเลยครับ คือคุณต้องทำการบ้านไปแบบดีเลยครับตัวเลขนี่ครับ ถ้าไล่ตัวเลขไม่ถูกครับทศนิยมไม่ถูก เขียนเป็นตัวหนังสือครับไปอ่านเลยครับ ผมก็เห็นคุณถือกระดาษอยู่ มีชาร์ตอยู่ มี powerpoint อยู่ แค่เซนแค่นี้คุณยังไม่ได้เลยไม่ผ่านเลยครับ และจะทำงานแทนพี่น้องประชาชนได้ยังไงครับ ถามกันอย่างนี้แหละครับ ติ่งส้มเนี่ยส้มเน่าอะไรก็แล้วแต่ครับ ถามหน่อยว่า อย่างนี้เลยครับคนที่จะมาทำงานแทนพี่น้องประชาชนคนที่จะมาดูโครงการใหญ่ๆคนที่จะมาดูภาษีพี่น้องประชาชนเนี่ย โอ้อวดกันเหลือเกินครับ ว่าสุดยอด ถ้าเอาแค่นี้ครับ เอากำนันบ้านผมมาก็แล้วกันครับเอาผู้ใหญ่บ้านบ้านผมมาก็แล้วกันครับไม่ต้องเรียนสูงด้วยตัวเลขแม่นเป๊ะ หรือจะเอามรรคทายกมา โธ่เอ้ยครับ ไม่ได้ดูถูกหรอกครับ แต่ดูแคลน ว่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ว่าจะปราศรัยแค่นี้ครับ ว่าจะอธิปรายได้แค่นี้ครับ ช่วยต้องบอกงั้นครับ ขอบคุณมากครับกับสำหรับคลิปนี้ครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ